มณฑลทหารบกที่ 27 จัดกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชและผักตบชวา คลองสวยน้ำใสใจสะอาด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2564 และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี 4 กรกฎาคม 2564 วันศุกร์ที่ 9 กรกฎาคม 2564 เวลา 9:39 น.พลตรีธวัชชัย แจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 นำจิตอาสาพระราชทาน จากมณฑลทหารบกที่ 27 กองพันทหารราบที่ 1 กรมทหารราบที่ 16 และจิตอาสาพระราชทานจากส่วนราชการ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น รด.จิตอาสา และประชาชนจิตอาสา จากชุมชนรอบค่ายประเสริฐสงคราม จำนวน 300 คน ร่วมกิจกรรมจิตอาสากำจัดวัชพืชและผักตบชวา คลองสวย น้ำใส ใจสะอาด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันคล้ายวันประสูติสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ณ อ่างเก็บน้ำลำห้วยเหนือ ค่ายประเสริฐสงคราม ตำบลเหนือเมือง อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วยกำจัดวัชพืชและผักตบชวา ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำลำห้วยเหนือ ค่ายประเสริฐสงคราม เพื่อสนองตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ให้พสกนิกรทุกหมู่เหล่า ปรองดองสามัคคี ร่วมมือร่วมใจ ประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังในช่วงฤดูฝน สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาแหล่งน้ำของตนเอง ซึ่งผักตบชวาที่กำจัดได้ในวันนี้มีประมาณ 10 ตัน จะนำไปทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อใช้ในโครงการทหารพันธุ์ดี และแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป ศูนย์ประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 27 รายงาน